โลกใหญ่ใบมดของโตมร ศุขปรีชา สำนักพิมพ์ ดี เอ็ม จี ในฐานะที่มีวัยเด็กเงียบๆ เรียบง่าย พูดน้อย เล่นเกมกีฬาไม่เก่ง และเข้าสังคมไม่ค่อยเป็น เวลาว่างของเรานอกเหนือไปจากการอ่านหนังสือแล้ว ก็คือการเฝ้าดูทุกสิ่งรอบตัวนั่นเอง โลกใหญ่ใบมด เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เหมาะกับคนที่ชอบเฝ้าดูเช่นเรา หนังสือเล่มนี้เราเคยหยิบมาเล่าเป็นนิทานก่อนนอนให้ลูกสาวฟัง สมัยที่เขายังเรียนอนุบาล และอ่านเองไม่ได้ นั่นหมายความว่าเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ละมุนละม่อม อ่อนโยน และกระตุ้นจินตนาการ หนังสือเล่มนี้มีความน่ารัก ใช้ภาษาสนุก เล่าเรื่องเป็นภาพ วาดภาพในสมองให้เรา เมื่อโตมอนเขียนถึงสัตว์ตัวไหน เขามักจะดึงความน่ารักของมันออกมาให้เราอ่านได้เสมอๆ ด้วยภาษา ด้วยตัวอักษร ด้วยเวทมนต์เฉพาะตัวของเขา ทำให้เรารักสัตว์ทุกตัวที่เขาเขียนถึง กว่าจะอ่านจนจบถึงบทสุดท้าย คงไม่เหลือสัตว์ที่ไม่น่ารักสักตัว โตมอนเลือกเรื่องของแมวมาเล่าเป็นเรื่องแรก แทบจะถือเป็นครั้งแรกที่เราอ่านแล้วเริ่มคิดว่าแมวน่ารัก นอกจากน่ารัก แมวมีความเท่อย่างน่าอิจฉา และมีความกล้าอย่างน่าทึ่งด้วย อ่านโลกใหญ่ใบมดครั้งใหม่ จึงสร้างความสุขให้เราไม่ต่างจากการอ่านครั้งอื่นๆ อ่านไปอมยิ้มไป คล้อยตามไปในสำนวนของคุณโตมอน และเริ่มหลงรักแมวอีกครั้ง ในตอนต่อมา ตอนของมด คุณโตมอนพาให้เราตามติดชีวิตมดกันอย่างละเอียดทีเดียว นิทานที่เล่าควบคู่ไปกับการเล่าพฤติกรรมของมดในเล่มนี้ เป็นนิทานที่จบหักมุม ทั้งโหด ทั้งเศร้า และทั้งจริง และโลกก็ยังขับเคลื่อนต่อไป ในมุมของสัตว์โลก มนุษย์คงเป็นสัตว์ที่น่ารักน้อยที่สุด เมื่อจบเรื่องของมด มาต่อกันที่เรื่องของโลมา สัตว์อีกชนิดที่เป็นมิตรกับมนุษย์ โตมอนวาดฉากการคลอดลูก และการดูแลลูกของโลมาให้เราเห็น เป็นภาพที่น่ารัก ไม่ต่างจากอากัปอื่นของโลมา อย่างเช่น ความสัมพันธ์กันภายในฝูง หรือภายในครอบครัว ในตอนของแบคทีเรีย โตมอนยังคงใช้ภาษาที่เหมือนเล่านิทาน ทำให้เรามีเพื่อนเป็นแบคทีเรีย สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่มนุษย์มักมองเป็นศัตรูมาตลอด เศษเสี้ยวบางสิ่งบางอย่างเล็กๆในโลกของมนุษย์ คือโลกใบใหญ่ของเพื่อนที่ชื่อแบคทีเรีย โตมอนใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องขยายโลกนั้นให้เราเห็นอย่างสนุกสนาน ในฐานะที่เป็นนักหัดดูนก ตอนที่น่ารักและมีอารมณ์ร่วมที่สุดสำหรับเรา ก็คือตอนเมื่อนกเมืองร้องเพลงตอนนี้นี่แหละ แน่นอนโตมรยังคงใส่ความน่ารักให้กับเจ้าของตอนดังเช่นทุกตอนที่ผ่านมา นกต่างๆที่โตมรเล่าถึงจึงน่ารักนักหนาในความคิดของเรา นอกจากนกเมือง นกสวนต่างๆนานาแล้ว โตมรยังสอนให้เราล่อหลอกนกเหล่านั้น ให้มาเป็นนกบ้านอีกด้วย บ้านในฝันของคนรักนก บ้านที่มีนกมาร้องปลุกยามเช้า บ้านแห่งความทรงจำวัยเด็กของเรา ลองหลับตาแล้วฝันถึงบ้านหลังนั้นด้วยกันค่ะ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่ดูจะไม่น่ารักที่สุดในเล่มนี้ ก็คงจะเป็นเจ้าไวรัสอีโบลาในตอนก่อนสุดท้ายนี่เอง แต่ถึงอย่างนั้น เนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ยังเป็นตอนที่อ่านสนุก เพลิดเพลิน และได้ความรู้แบบย่อยง่ายเหมือนเคย เนื้อเรื่องในตอนเหมือนกับเรากำลังดูหนังวิทยาศาสตร์เอเลี่ยนบุกโลกสักเรื่อง ต่างกันแต่เพียงว่าเอเลี่ยนชนิดนั้นอยู่ในโลกเดียวกันกับเรานี่เอง เพียงแต่เราไปบุกรุกอาณาเขตของมันก่อน จากนั้นมันจึงบุกยึดร่างกายของเรา กัดกินเจ้าของร่างทีละน้อยทีละน้อย ก่อนจะถือครองกรรมสิทธิ์หมดทั้งร่าง โดยที่เจ้าของร่างหมดสิ้นอำนาจตัดสินใจ หมดสิ้นชีวิตในบัดดล เหมือนหนังเอเลี่ยนอย่างที่บอกไหมล่ะ เรื่องสุดท้ายภายในเล่มนี้เป็นเรื่องของม้า ม้าแข่ง โตมรยังคงเล่าเรื่องด้วยสำนวนดั่งเล่านิทาน โดยเฉพาะในตอนต้นนี้เข้าขั้นเทพนิยายเลยทีเดียว เมื่อเรื่องราวผ่านช่วงต้นจากม้าแข่งมาถึงสนามม้า เทพนิยายก็กลายเป็นความจริงอันแสนเศร้า แม้จะยังอ่านสนุก แต่ก็ปนความหดหู่ อย่างที่บอกไปตอนต้น มนุษย์ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักน้อยที่สุดเช่นเคย โตมรน่าจะเป็นมนุษย์ผู้มองโลกในแง่ดี เรื่องที่เขาเล่าจึงสว่าง อบอุ่น สดใส และเรียกรอยยิ้มคนอ่านได้เสมอ อ่านจบคงต้องไปรื้อชั้นหนังสือ หาเล่มอื่นของโตมรมาอ่านต่ออีกสักเล่มสองเล่ม ขอเวลานิดนะคะ แล้วจะเล่าสู่กันฟัง